อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอมาสมัครงาน
ครับ
อืมตำแหน่งอะไรครับ
ฝ่ายบุคคลครับที่ผมยื่นใบสมัครเข้ามา
โอ้เดี๋ยวผมดูขอดูเอกสารหน่อยนะ
ครับ
<coughs> อ้าว ที่คุณ คนนครพนมเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ใช่ครับผมมีเชื้อได้มาเต็มๆเลยผมก็เลยแบบ เป็นคนค่อนข้างขยันและอดทนครับ
เอ๊ะแล้วทำไมถึงออกจากบริษัทเก่าเพราะอะไร
ผมรู้สึกว่าบริษัทเก่ามันมันหมดความท้าทายอะครับรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ผมตะเกียกตะกายหรือว่าไขว่คว้าหาสิ่งใหม่ๆเข้ามามันมันตันนะครับมันตันผมก็เลยแบ้บเฮ้ยผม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 ลาออกดีกว่า
โอ จุดเด่นของตัวคุณมีอะไรไหม
เอางี้ดีกว่าปมด้อยของผม
อือ
ผมขยันเกินไป
ฮะ ปมด้อยคือขยัน
ครับผมขยันเกินไปคุณคิดดูผมขยันขนาดไหน
เออ
ปกติคนเราทำงานกี่โมง
โอ้ยทำงานก็เข้าแปดโมงเลิกก็บ่ายสามบ่ายสี่โมงก็เลิกแล้ว
ผมเข้างานตีห้า
คุณเลิก
ตีสอง
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
เฮ้ยนี่คุณขยันนะเนี่ย
จริงๆผมนอนวันหนึ่งสองชั่วโมงพอแล้ว เชื่อไหมว่าผมทำงานถึงขนาดแบบว่าผู้จัดการนี่ต้องมาดึงปากกาออกจากมือผมอย่างนี้เลย
โอ้ยคุณขยันเกินเหตุเลย
ผมบอกเลยว่าผมเป็นพนักงานดีเด่นทุกปี
อืม
ปีที่ผ่านมาผมเพิ่งได้มาทองคำหนักสิบสองบาท
ทองคำแท้ๆเลยนะ
ทองคำแท้เลยเป็นก้อนเลยสิบสองบาท
โอ้ก็สบายรวยเลย
ผมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมคือที่บ้านกับเขาไม่มีตังค์อ่ะ
อ่าฮะ
ผมก็เอาไปถวายวัด
ทองคำสิบสองบาทนี่คุณถวายวัด
เอาถวายวัดเพราะว่าผมต้องการให้เจ้าอาวาสเขาเอาไปตีเป็นทองแผ่น
เอาทองคำไปตีเป็นทองแผ่น
ได้มาแปดหมื่นกว่าแผ่นก็แปะพระไปอะไรเงี้ยผมก็
โอ้คุณนี่นอกจากจะทำงานเก่งแล้วยังเป็นคนใจบุญอีกเอ๊ะเอางี้เมื่อกี้ผมอ่านในแฟ้มในเอกสารเนี่ยเขาบอกว่าคุณชอบเล่นกีฬาเอ๊ะแล้วคุณชอบกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เยอะก็จะเป็นอ่าพวกฟุตบอลก็ชอบ
ฟุตบอลฟุตบอลชอบเหรอ
ฟุตบอลนี่ผมแข่งในบริษัทเนี่ยนะ
อืม
ผมยิงปีปีหนึ่งแปดสิบเก้าลูกห้าสิบลูกเจ็ดสิบลูกยิง
มึงเก่งเกินอ่ะ มึงเก่งเกินจริงไหมเนี่ย
ผมเก่งจริงๆบอกตรงๆนะ
เออ นี่มี
มีทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาติดต่อผม ถ้าผมไปเซ็นตอนนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยเมสซี่ไม่ได้เกิด
มี เฮ้ย
จริงๆ
นี่
ผมพูดตรงแต่ผม
เขามาให้คุณเซ็นเลยเหรอทีมไหนทีมไหนพอจะบอกผมได้ไหม
เขา ยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก
ใหญ่ไม่มีลีก
แต่ผมเกลียดเป็นไงผมก็เลยไม่เอา
เฮ้ย
อืม
ทีมไหนวะ
ผมไม่อยากบอกแต่ว่าผมผมเชียร์ทุกทีมบนโลกใบนี้ยกเว้นแมนยู
คุณไม่ชอบแมนยู
อย่าว่าไม่ชอบครับ โคตรเกลียด
เฮ้ย
โอ้
อืมคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้เนี่ยผมเห็นอยู่
คิดไปเองมากกว่า
ผมอยากจะรู้ว่าไอ้กรรมการเนี่ยจบมาจากไอ้โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่าว่ามันได้ใบกรรมการไปได้ไงลูกบางลูกไม่ฟาวไม่ได้ฟาวจุดโทษได้ประจำเลย
แมนยูนี่ผมว่าเขาเล่นแบบว่าชัวร์ๆแล้วนะ
บ้าเปล่าทีม
คือคุณไม่ชอบแมนยู
ไม่ขี้โกงคือผมไม่ได้ว่าผมรักทีมไหนแล้วชอบทีมไหน
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงฮะผมรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ
อืมผมสะใจมากเลยไปฤดูกาลที่แล้ว
อืม
แมนยูชนะไงกะว่าจะได้แชมป์
อืม
โอ้โหตัดมาภาพเวลูนี่ยังไม่จับมือกับกันเลยนะ
ขี้โกงไง
ตัดไปอีกสนามหนึ่งแมนซีเอาไป สะใจชิบหายจริงเออ
เออ ฮัลโหล เออมีธุระ พอดีคุยกับไอ้ไอ้ไอ้อ้วนนี่แป๊บนึง เออ ได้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  เออบอกให้ข้างล่างปิดบริษัทเลยนะ อ่าโอเคล้อมบริษัทไว้ก่อน อ่าโอเคโอเคโอเค โทรศัพท์มาครับผม ไม่รับนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรเบอร์ไม่รู้จักไม่เคยรับ
อืมรับครับโทรแม่มันจะดังหนวกหูมากกว่าครับผม
เหรอ เออ เออคือ อะไรนะ คุยงานคุยงานอยู่เหรอ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลอุ้ย ไอ้ไอ้ปอกโทรศัพท์ของคุณป่ะครับลิเวอร์พูล
อ๋อของมึงไงครับเมื่อกี้นี่ครับครับผม
คือ เออโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคโอเค
อ่าไปไปครับมึงไปได้เลย
คือ
ออกจากบริษัทนี้ไปได้เลยกลับไปเลยไอ้เป็ดน้อยกลับไปเลยกลับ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 ไปเลย
เป็นน้อยอะไรเป็นน้อยอะไรมึง
อะไรอะไรมึง
เป็นน้อยอะไร
อะไรขี้โกงอะไรมึง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ฤดูกาลที่แล้วยังไงเฮ้ย
รปภให้รปภขึ้นมาดิ
ให้ขึ้นมาเลยให้ขึ้นมากูกลัวเหรอฮะ
ไปขึ้นมาด่วนเลย
เห็นมึงขี้โกงอ่ะขี้โกงเหรอฮะขี้โกงเหรอ มึงยังไม่ได้แชมป์ต้นหน้าโอ้ยบ้า